เห็นไหมเอ่ยลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ไม่มีคนไทยเลยนะ มีแต่ฝรั่งนะครับ ผู้ชายนะครับเขาแบบมาเที่ยวกันเนาะแต่ผมเป็นแบบ
ก็ขับรถมาที่นี่นะครับที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับ อุทยานแห่งชาติเขา 300 ยอดนั่นเองนะครับ ก็คนไทยนะจ่ายไป 40 บาทนะครับ ก็และต่างชาติก็คือ 200 นะ ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงหน้าบัวนะ หน้าบัวน่าจะเป็นช่วงของเดือนธันวาอะไรประมาณนั้นนะครับ
Seagull again.
ที่นี่มีบริการเขาเรียกว่าล่องเรือด้วยนะครับ ล่องเรือแล้วก็ลำละ 500 นะครับ ถ้ามากันหลายคนเนี่ย อย่างเช่นนั่ง 5-6 คนเนี่ยก็คุ้มอยู่นะ หลังจากที่ขับมาก็คือเชื่อแล้วนะครับว่า ทำไมถึงไกลนะครับ เพราะว่า อุทยาน 300 ยอดเนี่ยเขา 300 ยอดเนี่ยก็จะเป็นแบบกินพื้นที่ เยอะ
They don't say how long the boardwalk is <laughs> when you set off. You have no idea. I presume you can get back down the road there, can you? Or do we have to turn around and come back? That guy was going back. Maybe it just ends <laughs> here and that's it. They haven't finished it to the shore. It used to.
โอเคครับ หลังจากเราทั้งสองคนเนี่ยชมบึงบัวเสร็จแล้วนะก็ขับรถต่อนะครับไปที่หัวหินนะครับเนาะฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับ
In the rain.
หัวหินเนี่ยเราก็มาบ่อยแล้วนะครับ ชอบบรรยากาศที่นี่ตลอดนะ ก็ โรงแรมเนี่ยที่เราจองไว้ก็เป็นโรงแรมฮิลตันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม Google อ่ะพาเราเข้ามาในซอยเล็กๆ ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าผมไม่เคย ขับรถแล้วก็ขับเข้ามาในซอยอันนี้นะครับ
It's the last time we were here 2 years ago.
Yeah, I think so, yes.
At night time.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะ นี่ครับทุกคนก็นักเที่ยวต่างชาติเดินเนาะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นวันเวย์นะครับ ตอนช่วงค่ำ
It's here. We found it.
เราทั้งสองคนเนี่ยเช็คอินนะครับ แล้วก็ได้เป็นชั้นที่ 14 นะครับ ที่มองเห็นวิว หัวหินนะครับ
The whole beach stretching up and Hua Hin, all over Hua Hin, and just down here, the Centara Grand Ocean View room I booked, and then
Price. Yes.
ช่วงประมาณสัก1 ทุ่มเนี่ย ผมกับเดวิดก็มากินอาหารค่ำครับก็จะเป็นอาหารฝรั่งนั่นแหละ เห็นไหมเอ่ยลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ไม่มีคนไทยเลยนะ มีแต่ฝรั่งนะครับ เดวิดก็สั่งเป็นสปาเกตตี้นะครับ ของผมก็ ผมสั่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสลัดด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น spare rib นะหรือว่าบาร์บีคิวหมูนะ
I think so.
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารนะครับ จ่ายไป 1,000 นิดๆนะครับ
Are you paying?
Yes, I will pay.
Okay.
Yeah.
หลังจากที่เรากินอาหารค่ำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราก็มาเดินแบบเดิน relax พักผ่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเราพักที่หัวหินเนี่ยแค่ 1 วันเองนะครับ เพราะว่า ตามที่บอกออกไปว่าเรามาบ่อยแล้วไง ก็มาถึงตอนเย็นด้วยนะครับ ก็เดินดูบรรยากาศ เดินไปนู่นไปนี่แถวๆนี้แหละครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านญี่ปุ่นที่เราเคยกิน ตอนที่เรามาหัวหินแรกๆนะครับตอนประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เดินลงไปที่ชายหาดนะครับ และนี่ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้ของเราทั้งสองคนนะ คลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากมายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเดินทางท่องเที่ยวเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นwalking street นะครับผมเห็นอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับกับโรงแรมของเราแต่เป็นของแบบผู้ชายผู้ชายนะครับเขาแบบมาเที่ยวกันเนาะแต่ผมเป็นแบบ ผู้ชายแบบ <laughs> สองคนนะมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรานะครับ ก็นั่นแหละครับ พักผ่อนก่อนนะ โอ๊ยลืมไปเดวิดเดินเดวิดมองอยู่ร้านอาหารอินเดียไหมครับเมื่อกี้ นั่นแหละเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ ไม่แน่ใจว่ากลับมาหัวหินอีกครั้งเมื่อไหร่นะ แต่ทุกครั้งก็คือชอบนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย